เดี๋ยววันนี้พี่บังจะพาไปดูห้องพระแล้วก็ห้องละหมาดที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเลยเดี๋ยวแบบเฮ้ยบังมึงเป็นอิสลามเนี่ยมาวุ่นวายอะไรกับห้องพระวะคือปกติบังก็ถ่ายแต่ห้องละหมาดอย่างเดียวนั่นแหละแต่ทีเนี้ยพอลงคลิปไปเนี่ยมันชอบมีคอมเมนต์ประมาณแบบเนี้ยประมาณว่าทำไมไม่มีห้องทำวัตรไม่มีห้องสวดมนต์ไม่มีห้องนั่งสมาธิอะไรประมาณนี้บังก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่าปกติแล้วศาสนาพุทธเนี่ยต้องมานั่งสมาธิหรือว่าสวดมนต์ตามกำหนดเวลาเหมือนศาสนาอิสลามไหมคือปกติอะด้วยความที่ศาสนาอิสลามเนี่ยไม่มีนักบวชเพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยศีลจะเสมอกันศีลจะไม่มีการแบ่งแยกชนชั้นของศีลทุกคนที่ขึ้นชื่อว่าเป็นมุสลิมเนี่ยจึงจะมีการละหมาดเป็นศีลที่บังคับใช้เหมือนศีลของพระที่บังคับใช้แก่ผู้ครองพระเหลืองนั่นแหละในเมื่อเข้าใจถึงความจำเป็นของการละหมาดกันแล้วไอห้องที่เขียนว่าห้องนั่งสมาธิหรือว่าห้องวิปัสสนาอะไรเนี่ยไม่เห็นนะไม่มีแต่ที่เห็นก็คือจะมีห้องรับรองพระภิกษุแล้วก็สามเณรด้านหน้าห้องเนี่ยก็จะมีจุดบริการเครื่องดื่มส่วนในห้องเนี่ยก็จะมีโซฟามีโต๊ะวางของมีหิ้งพระมีหนังสือหน้าหิ้งพระก็จะเป็นพื้นที่โล่งถ้าใครอยากจะมาสวดมนต์หรือว่านั่งสมาธิก็คงน่าจะทำได้แหละอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าไม่ได้ถามเจ้าหน้าที่มาให้ว่าไม่ใช่พระเนี่ยสามารถเข้ามาใช้ห้องนี้ได้ไหมเอาเป็นว่าถ้าใครมารอเครื่องบินแล้วรู้สึกว่าเบื่อเบื่ออยากจะมานั่งสมาธิหรือว่าสวดมนต์ก็ลองถามเจ้าหน้าที่ก่อนละกันในห้องเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่คอยนั่งให้บริการอันนี้ก่อนบางถ่ายวิดีโอเนี่ยก็ถามเจ้าหน้าที่เหมือนกันว่าสามารถถ่ายวิดีโอได้ไหมจะเอาไปลง TikTok เจ้าหน้าที่เขาอนุญาตก็เลยถ่ายมาให้ดูอ่ะต่อไปเราก็ไปดูห้องละหมาดกันต่อเลยดีกว่า
อ่ะอันนี้ก็คือด้านหน้าของห้องละหมาดแล้วก็ด้านในเนี่ยฝั่งซ้ายก็จะเป็นที่วางรองเท้าบุรุษฝั่งขวาก็จะเป็นที่วางรองเท้าสตรีและฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นที่อาบน้ำละหมาดตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ5 ทุ่มกว่าๆและใกล้จะหมดอิชาแล้วก็มีคนนั่งอยู่งั้นตอนแรกอะตอนที่เราไปห้องพระเว้ยมีเจ้าหน้าที่นั่งอยู่ด้านในใช่ไหมพอมาห้องละหมาดไอ้เราก็นึกว่าเป็นคนไทยก็เลยจะถามเขาว่าเอ้ยเนี่ยมันจะต้องทำอะไรไหมต้องเซ็นชื่อหรือว่าอะไรหรือเปล่าพอทักเข้าไปเท่านั้นแหละลั่นภาษาอาหรับใส่กูซะงั้นน่าจะเป็นนักท่องเที่ยวที่แวะเข้ามาละหมาดนั่นแหละ ต่อมาก็มาดูกฎของห้องละหมาดกฎของห้องละหมาดก็ห้ามใช้สถานที่เนี่ยหลับนอนหรือว่าค้างแรมค้างคืนห้ามนำอาหารเข้ามากินห้ามนำกระเป๋าหรือสัมภาระต่างๆเข้ามาภายห้องโปรดช่วยรักษาความสะอาดต่อมาก็จะมีผ้าสโลงมีหมวกมีอัลกุรอ่านแล้วก็หนังสือต่างๆแล้วก็จะมีคนละหมาดอยู่ด้านในอ๋อแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นนาฬิกาที่สามารถบอกเวลาได้ทั้ง5เวลาเลยรวมทั้งเวลาดวงอาทิตย์ขึ้นด้วย
แล้วฝั่งด้านนู้นก็จะเป็นที่ละหมาดของสตรีนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับผมสำหรับใครที่แบบว่าอาจตั้งคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยทำไมจะต้องทำตามอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นทำไมจะต้องข้างหรือว่าต้องเคร่งอันนี้จริงแล้วมันไม่เกี่ยวกับความคลั่งแล้วก็ความเคร่งเลยครับแต่ว่าเราจะต้องถามตัวเราเองว่าเรานั้นน่ะนับถือศาสนาเพราะอะไรนับถือศาสนาเพราะเหตุใดนับถือศาสนาไปทำไมถ้าหากว่าเรานั้นนับถือศาสนาสิ่งที่ศาสนาสอนสั่งสิ่งที่ศาสนาบอกกล่าวเราก็จะต้องทำตามเรานับถือศาสนาด้วยความเคารพความศรัทธาหรือว่านับถือศาสนาเพราะว่ามันเป็นแฟชั่นหรือว่ามันเป็นเพราะอะไรที่เรานับถือศาสนาผมจะพูดในมุมมองของมนุษย์ในยุคอินเทอร์เน็ตนะครับผมการไม่มีศาสนาหรือว่าการมีศาสนานั้นมันไม่ได้เป็นตัวกำหนดว่าคนคนนั้นจะเป็นคนดีหรือคนไม่ดีฉะนั้นการที่เราเลือกนับถือศาสนาเราจะต้องถามตัวเองว่าที่เรานับถือศาสนาเนี่ยเพราะเราเคารพศรัทธาใช่ไหมหากว่าใช่เราก็ควรที่จะทำตามสิ่งที่ศาสนาสอนสั่งและกำหนดไม่ใช่แหกมันทุกข้อหรือไม่ทำมัน